สองสี่ดีได้
สวัสดีค่ะ คลิปพิเศษนะคะ วันนี้ครูตามาสอนเรียกเงินเรียกทองนะคะ ให้เข้ากระเป๋าใครอยากรู้นะคะ เข้ามาเลยสักครู่เดียว สวัสดีค่ะ คุณนพวรรณกันเข็ม นะคะบอสคุณนับตูมนะคะสวัสดีนะคะ คุณ อะไรเนี่ย พาพี่มนต์เหรอคะคุณนิตยา สวัสดีค่ะ สวัสดีครูมดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพา ริตา สวัสดีค่ะ คุณปัดป๊อป สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวา
สวัสดีทุกคนจากทั่วโลกเลยนะคะกัมพูชาอเมริกานอร์เวย์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียค่ะเอเชียทวีปยุโรปนะคะ China ด้วยนะคะทุกประเทศเลยนะคะที่รับชมครูสิตาอย่างชัดเจนอยู่ตรงนี้แสงหน้าบ้านมันจ้ามากครูมองไม่ค่อยเห็นใครเท่าไหร่นะคะแต่วันนี้ ขอให้เราเปิดหัวใจแห่ง ปาฏิหาริย์ไปกับครูสิตาค่ะ new single ใหม่จากครูสิตาค่ะขอบคุณปาฏิหาริย์สักครู่เดียว
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น
คือคำว่า
คำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
เป็นยังไงบ้างนะคะฟังเพลงนี้นะคะ วันนี้คุณตามมาคลิปพิเศษค่ะเรียกร้องกันเยอะเหลือเกินสำหรับการเทคนิคการเรียกเงินเข้ากระเป๋านะคะเดี๋ยววันนี้คุณตามาให้คำตอบกับพวกเราทุกคนค่ะ special live คลิปสั้นๆที่ทำให้ใครบางคน เงินเข้ากระเป๋าตุงๆค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์นะคะหัวข้อดีค่ะไม่ต้องพึ่ง คุณไสยมนต์ดำค่ะแค่เราเปลี่ยนชะตากรรมนะคะมารับเรื่องราวดีๆนะคะวันนี้ครูเองนะคะจะมาบอกพวกเราทุกคนนะคะเกี่ยวกับเทคนิคการนะคะใส่เงินเข้ากระเป๋าเรียกเงินเข้ากระเป๋าทำอย่างไรนะคะคลิปนี้มีคำตอบสักครู่เดียวอ่ะ สวัสดีทุกคนจากทั่วโลกเลยลูกนะคะไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะคะอ่ะเปลี่ยนจังหวะกันนิดนึงนะคะวันนี้ใครพร้อมบ้าแล้วรวยเข้ามาเลยนะคะ อ่า ชอบใช่ไหมโอเคดีมากเลยลูก มาขยับจังหวะกันนิดนึงค่ะ สวัสดีจากทั่วโลกเลยนะคะ อันนี้เป็นคลิปพิเศษ Special Live นะคะวันอาทิตย์วันที่สองเดือนสอง สองพันยี่สิบค่ะสอง สอง สองวันนี้คลิปดีค่ะมหามิ่งมงคลนะใครดูคลิปนี้นะคะรวยงงแน่นอนนะคะสักครู่เดียวขยับจังหวะนิดนึง
สองศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองศูนย์สอง
สองสองสองไป
โอ้
ก่อนเรียกเงินเข้าต้องเบิกบานก่อนค่ะ โอ้ <laughs> มา
บ้าแล้วรวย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 
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะ
ว่าฉันบ้า
อยากบ้าแล้วรวยไหมคะ
บ้ากับอัจฉริยะอยู่ใกล้กันนะ
อ๋อเพลงนี้เป็น music โอเค โอเคอ่ะพร้อมแล้วสองสองสองคุณตาเอาเลยแล้วกันนะคะอ่ะ โอเคไหนใครมาแล้วพร้อมแล้วโอ้แม่เต้นนิดเดียวเองเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนนะคะเป็น special live เนาะโอเคสำหรับใครที่อยากมีเทคนิคนะคะวันนี้วันดีสองสองสองนะคะเป็นรหัสจักรวาลพอดีเลยนะคะซึ่งเป็นการเปิดทรัพย์มหาเฮงให้กับพวกเราทุกคนค่ะเป็นคลิปพิเศษที่ครูสิตาใช้เทคนิคที่จากคนที่บอกว่าไม่เหลือเงินนะเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทค่ะนะคะ ก่อนที่ครูจะมาล่วงรู้เทคนิคนี้นะคะครูสามารถ ต้องบอกว่าอดีตเนี่ยจนถูกไหมติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะไม่รวยไม่รอดค่ะแต่หลังจากที่รู้เทคนิคนี้นะคะขึ้นร้อยล้านแบบง่ายมากนะคะโดยที่ต้องบอกว่าไม่ได้ใช้ดาราเน็ตไอดอลเลยนะคะก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้กระเป๋าของตัวเองนะคะใช้กระเป๋าทั่วๆไปกระเป๋าอะไรก็ได้นะคะเพราะเราอยากจะประสบความสำเร็จวันนี้เดี๋ยวครูสิตาจะมีอุปกรณ์ประกอบในการที่เราเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าเราเราจะใช้กระเป๋าอะไรก็ได้ค่ะแต่ครูสิตามีกระเป๋าที่เราทำมาเพื่อล็อกสัญลักษณ์ให้กับจิตของเรานะคะเพื่อช่วยของเราวันนี้ไปเตรียมกระเป๋าก่อนตอนนี้ใครมีกระเป๋าอยู่แล้วคะใครมีกระเป๋าเตรียมกระเป๋าเลยนะคะใครมีกระเป๋าเตรียมกระเป๋าตอนนี้เลยค่ะเดี๋ยวครูสิตาจะให้คาถามหาเฮงนะคะมหาเฮงมหารวยค่ะครูสิตาช่วยได้เพราะครูเองสามารถเสกยอดเงินแบบง่ายๆสบายๆปัจจุบันนี้นะคะล่าสุดผลลัพธ์ที่เสกมานะคะกับกระเป๋านี้นะคะต้องบอกว่าห้าสิบล้านในเดือนแรกเลยทีเดียวนะคะวันนี้คุณจะได้รับเทคนิคสุดเฮงสุดปังคุณจะโปรแกรมไปพร้อมกับครูใครมีกระเป๋าวิ่งไปกระเป๋ามาค่ะมาโปรแกรมตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวครูสิตาจะช่วยพวกเราทุกคนค่ะนะคะตอนนี้เวลาดีมากบ่ายสองพอดีค่ะสอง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 นะคะดังนั้นคุณโคตรโชคดีค่ะใครได้ทำก็พร้อมกับครูก็โชคดีนะคะอ่ะใครมีกระเป๋าแล้วพิมพ์หน่อยใครมีกระเป๋าแล้วหนูพร้อมแล้วครูหนูพร้อมใส่รหัสความมหาเฮงวันนี้เลยครูตาจะสอนเทคนิคมหาเฮงค่ะไม่ต้องพึ่งคุณใส่ไม่ต้องพึ่งมนต์ดำนะคะไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรไม่ต้องเปลี่ยนเลขสารนะคะชีวิตนะคะฉลาดง่ายมากเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูเป็นคนที่ต้องบอกแบบนี้ก่อนค่ะว่า ก่อนที่ครูจะเรียกคาถามหาเฮงได้สิ่งหนึ่งที่ครูมีนะคะใครที่อยากเฮงนะคะครูบอกก่อนคุณต้องมีสัญลักษณ์กำกับจิตสัญลักษณ์กำกับความเฮงของคุณคุณไปหาสัญลักษณ์กำกับความเฮงของคุณค่ะ ไปหาสัญลักษณ์กำกับความเฮงของครูครูยกตัวอย่างง่ายมากเลยค่ะอย่างของครูเนี่ยนะคะของครูครูใช้สัญลักษณ์กำกับความเฮงของครูคือกระเป๋าโกยทรัพย์กระเป๋าดักทรัพย์สัญลักษณ์กำกับความเฮงของครูคือแม่เหล็ก ชาวกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดรู้ค่ะเกือกม้าหรือแม่เหล็กนะคะจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเงินทองไหลมาเทมาทุกสกุลเงินถูกไหมครูมีสัญลักษณ์ค่ะ infinity ค่ะครูมีสัญลักษณ์ลูกโลกสีทองค่ะเห็นไหมครูมีสัญลักษณ์ band ค่ะเป็นเครื่องดนตรีที่เราต้องมีความสุขมีความสนุกคุณจะมีสัญลักษณ์อะไรเรื่องของคุณ แต่อันนี้ครูบอกว่านี่คือสัญลักษณ์ของครูที่ทุกครั้งที่ครูเห็นจิตมันบอกเลยว่าเฮ้ยกูแม่งมั่งคั่งเหลือเฟือกูแม่งเงินทองไหลมาเทมากูต้องสนุกนะเว้ยถ้ากูสนุกแล้วยอดกูเข้าเป้ากูแตกนั่นคือสิ่งที่ครูทำค่ะเห็นไหมว่าครูจะเลือกในลักษณะของคุณต้องมีสัญลักษณ์กำกับจิตคุณก่อนไม่มีสัญลักษณ์มนุษย์เชื่อยากค่ะต้องมีสัญลักษณ์ค่ะบางคนก็เขาเรียกอะไรมีตะกรุดมีอะไรอะไรแล้วแต่นะแล้วแต่แล้วแต่ความเฮงของแต่ละคนบางคนต้องให้พระเซ็นแล้วแต่นั่นคือสัญลักษณ์กำกับความเฮงเหมือนกันแต่สำหรับครูสิตาค่ะครูชอบใช้พลังงานสากลชอบใช้สัญลักษณ์สากลที่คนสากลมองเราเนี่ยก็รู้เลยว่าอ๋อเขาเฮงเพราะเขาใช้แม่เหล็กอ๋อเขาเฮงเพราะเขาใช้มีลูกโลกสีทองอ๋อเขาเฮงเพราะเขามี infinity นึกออกปะคุณจะใช้กี่อันก็ได้แต่ครูสิตาใช้อย่างเงี้ยใช้แบบเนี้ยมองปุ๊บกูเฮงเลยนะเพื่อบอกจิตตัวเองว่าฉันกำลังดึงดูดสิ่งดีๆอยู่นะฉันกำลังดึงดูดความมั่งคั่งอยู่นะฉันกำลังดึงดูดความรวยทุกสกุลอยู่นะนี่คือสิ่งที่ครูใช้นะคะอ่ะ นี่ใบนี้ครูใช้วันนี้อยู่นะคะนี่เห็นไหม ปั๊บ เมื่อคุณได้กระเป๋าแล้วคุณหาสัญลักษณ์ค่ะคุณจะเขียนสัญลักษณ์ที่กระเป๋าคุณคลิปนี้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อกระเป๋าครูสิตานะคะครูแนะนำว่าถ้าคุณมีกระเป๋าคุณทำสัญลักษณ์เพิ่มค่ะไปซื้อสัญลักษณ์เพิ่มก็ได้ครูไม่ว่านะคะครูไม่ว่านะคะครูมาให้ฟรีสำหรับใครที่อยากจะเรียกเงินเข้ากระเป๋าจำเป็นมากค่ะเพราะมนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยเหตุผลเยอะค่ะความเชื่อด้านดีต่ำค่ะจึงจำเป็นที่จะต้องมีสัญลักษณ์เรียกความเฮงเรียกความรวยค่ะหลังจากนั้นค่ะวันนี้เคล็ดลับความเฮงสิ่งที่สองค่ะที่จะทำให้คุณยอดเข้าเป้าแตกกระเป๋ารัวๆนะคะสิ่งที่สองค่ะที่คุณจะต้องมีค่ะกระเป๋าสตางค์นอกจากกระเป๋าข้างนอกแล้วต้องมีกระเป๋าข้างในด้วยกระเป๋าสตางค์ค่ะกระเป๋าสตางค์ชื่อก็บอกแล้วเนาะกระเป๋าสตางค์นะคะก็ต้องดึงดูดสตางค์เข้ามา กระเป๋าสตางค์นะคะ อันนี้ครูเอาตามหลักของฮวงจุ้ยแล้วกันนะคะกระเป๋าสตางค์ที่ดีนะคะสำหรับครูสิตา ก็คือสัญลักษณ์กำกับจิตเหมือนกันเป็นรูปท่อนไม้เนี่ยถ้าเป็นยาวแบบนี้เขาเรียกว่าท่อนไม้ท่อนไม้ถ้าเป็นซินแสหรือฮวงจุ้ยนะซินแสรู้กันอยู่แล้วถ้าท่อนไม้หมายความว่าเจริญเติบโตได้ไม้คือพืชที่เจริญเติบโตได้ถูกไหมคะกระเป๋าที่ดีกระเป๋าที่ดึงดูดทรัพย์ได้ควรจะเป็นกระเป๋าลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวแบบนี้ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมสั้นๆยังไม่เป็นท่อนไม้นะคะสี่เหลี่ยมแบบนี้จะดึงดูดเงินง่ายเจริญเติบโตง่ายคุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อแบรนด์ครูกระเป๋าดักทรัพย์ไม่ต้องซื้อคุณมีของคุณคุณไปใช้นะคะหาสัญลักษณ์กำกับจิตอีกเช่นกันค่ะกับกระเป๋าสตางค์ค่ะกับกระเป๋าสตางค์ค่ะหาสัญลักษณ์กำกับจิตอย่างครูสิตาก็มีสัญลักษณ์กำกับจิตเหมือนเดิมค่ะแม่เหล็กดึงดูดนะคะอันนี้เป็นพลังนพเก้าก็คือใช้เอาไว้ดึงดูดเรื่องเงินเรื่องทองโดยเฉพาะเจาะจง สิ่งที่สองกระเป๋าสตางค์นั้นจำเป็นมากเลยค่ะเพราะว่าคำว่ากระเป๋าสตางค์มันสำคัญมากเราใส่สัญลักษณ์ลงไปเพื่อโปรแกรมจิตเรียบร้อยสิ่งที่คุณจะต้องมีค่ะคือการเปิดเข้าไปข้างในวันนี้เงินจะเข้าหรือเปล่าดูข้างในนะคะตอนนี้ไม่รู้ว่ามีเงินหรือเปล่าอ่ะที่ต่างว่าไม่มีนะคะเปิดไปยังไม่มีเงินสิ่งที่คุณจะต้องทำค่ะคุณต้องสำรวจก่อนค่ะหาสัญลักษณ์อีกแล้วค่ะครูบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่มีใครเขาเอามาบอกคุณแต่คุณตาบอกเทคนิคคุณค่ะใช้กระเป๋าสตางค์ใบเดียวแล้วทำให้รวยทำอย่างไรนะคะวันนี้กระเป๋าสตางค์ค่ะคุณต้องนะคะต้องสำรวจดูก่อนว่า ช่องของเขาเนี่ยช่องใส่บัตรของเขามีแปดช่องหรือเปล่า เอาอีกแล้วค่ะ เห็นไหมรหัสอีกแล้วค่ะแปดเพื่ออะไรคะ infinity ใส่บัตรแปดช่องบัตรในที่นี้ครูไม่แนะนำให้ใช้บัตรเครดิตครูแนะนำให้ใช้บัตรเดบิต หมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณมีเงินเก็บเยอะแต่ถ้าคุณมีบัตรเครดิตเสียบไว้แปดใบนั่นหมายความว่าคุณมีหนี้เยอะค่ะ โอเคป่ะใช้บัตรเดบิตบัตรกดเงินสดบัตรเงินออมของเราค่ะแปดเพื่อกำกับจิตว่า infinity คือรวยมั่งคั่งแบบ infinity นับเลยมีแปดช่องไหมอ่าของครูสิตามีแปดช่องนะคะนี่ของครูสองฝั่งนะคะก็คือแปดช่อง เห็นไหมแปดช่องค่ะที่เหลือบัตรที่เหลือค่ะครูจะใส่ไว้ด้านหลังนะคะครูจะไม่ใส่ให้มันรุงรังนะคะใส่ไว้แค่แปดเอาเคล็ดค่ะ เอาเคล็ดค่ะสิ่งที่สามค่ะนะคะครูไม่พูดหัวข้อแล้วกันเราสรุปเอาเองแล้วแต่เราจะชอบแล้วกันอ่ะสิ่งต่อมาค่ะวันนี้เงินจะเข้าไม่ได้เลยค่ะหลายคนมีขยะและบัตร พวกประเภทใบแจ้งหนี้อยู่ในกระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋าถือของเรา กระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋าถือของเราไม่ควรมี ใบแจ้งหนี้ใบเสร็จต่างๆเอ่อขยะนะคะพวกนี้บ่งบอกถึงนะความสกปรกรุงรังฮวงจุ้ยหรือโงเห้งนะคะไม่เข้า ไม่เข้าคนสกปรกบ้านไม่สะอาดทรัพย์ไม่เข้านะคะอยากจะทรัพย์เข้าคลีนเคลียร์ค่ะให้สะอาดไม่รกรุงรังอะไรที่เป็นขยะเอาออกให้หมดอะไรที่เป็นขยะเอาออกให้หมดค่ะเพราะเมื่อเราเห็นขยะหรือเราเห็นใบแจ้งหนี้ตามกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเวลาคุณเห็นใจคุณฟูไหมคะไม่ฟูค่ะห่อเหี่ยวจริงป่ะดังนั้นคุณต้องเคลียร์ค่ะอะไรที่เป็นขยะเอาออกเอาออกเอาออกค่ะมันเก็บกระเป๋าบ่อยๆเพราะกระเป๋ามันเรียกทรัพย์ได้กระเป๋ามันเรียกทรัพย์ได้นะคะเขาเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภได้สิ่งที่เราจะต้องทำคือการที่เราเองจะต้องคลีนให้เขาสะอาดเพื่อเปิดรับถ้าเราคลีนสะอาดหมายความว่าคุณพร้อมรับแขกไงคุณพร้อมรับเรื่องราวดีๆไงคุณพร้อมรับเงินทุกสกุลไง ข้อต่อมาค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้เทคนิคที่โอ้โหเงินเข้ามากครูสิตาใช้ประจำค่ะตั้งแต่ตอนที่ครูยังจนอยู่ ครูเอาแบงก์กาโม่ใส่เต็มกระเป๋าเลยช่องหนึ่ง ช่องสอง มีกี่ช่องกูใส่เต็มทุกช่อง เพื่อเวลาเราเปิดกระเป๋าสตางค์แล้วเราเห็นเงินเงิน ครูไม่เคยเห็นกระเป๋าสตางค์เวลาคุณครูเปิดแล้วครูไม่รู้สึกว่านั่นคือแบงก์กาโม่เลยไม่มีวิสักวินาทีหนึ่งว่านั่นคือแบงก์ปลอมไม่ ครูเปิดกระเป๋าจ่ายเงินพนักงานค่ะ หมายถึงเวลาเราไปซื้อของซื้อกับข้าว คนก็จะมองโอ้โหตังค์เยอะจังให้เขามองไปอย่างนั้นและในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าเรามีเยอะแบบนั้นคุณต้องหาเงินค่ะเงินแบงก์กาโม่เงินอะไรก็ได้ค่ะแต่ปิดหน้าปิดหลังเป็นแบงก์จริงสมมุติว่าข้างในเนี้ยเป็นกาโม่ ใบหน้าใบหลังต้องเป็นแบงก์จริง ค่อยๆเก็บหอมรอมริบนะคะอันแรกเป็นแบงค์ปลอมก่อนได้นะคะเสร็จแล้วค่อยใส่แบงค์จริง turn เข้าไปให้เห็นแบบนี้มันคือการสั่งจิตรูปแบบหนึ่งค่ะการเรียกเงินเข้าง่ายมากค่ะคุณจะต้องเห็นมันก่อนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานสองครั้งเสมอค่ะหากคุณไม่ใส่เงินไปนั่นหมายความว่าเงินคุณโบเบคุณยังมีช่องว่างหมายความว่าคุณขาดแคลนค่ะเงินคุณไม่มีเงินคุณไม่เข้าใส่เต็มใส่อัดใส่แน่นเลยนะคะครูใส่ลามไปยันกระเป๋าถือเลยนี่นะคะเห็นไหมครูใส่ทั่วใส่มั่วใส่เยอะไปหมดนะคะทุกช่องทุกทางเลยนะคะ อ่ะเมื่อเราใส่เงินไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำไม่ว่าวันนี้คุณจะมีเงินเท่าไหร่ค่ะนะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะมีเงินเท่าไหร่คุณไม่รู้สึกค่ะคุณรู้สึกแค่คุณมีเงินตามจำนวนที่คุณใส่เข้าไปถ้าคุณใส่ไปสี่แสนให้คุณรู้สึกว่าเงินมันมีในเนี้ยคุณมีเงินอยู่สี่แสนไม่ใช่รู้สึกว่าจริงๆคุณอาจจะมีห้าร้อยแต่คุณไม่รู้สึกว่าคุณมีห้าร้อยคุณรู้สึกว่าคุณมีสี่แสนความรู้สึกที่เงินมันอยู่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนี่คือวิธีการดึงดูดเงินตามหลักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะนี่คือวิธีดึงดูดเงินตามหลักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะคุณต้องรู้สึกว่าเงินคุณมีเท่านั้นเรียบร้อยแล้วคุณจะจับจ่ายใช้สอยอะไรเราจะไม่ได้ใช้เปลืองค่ะแต่เวลาเราเดินไปไหนแค่เรารู้ว่าคุณมีสี่แสนไม่ใช่เอาเงินห้าร้อยไปซื้อของหมดเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะตอนที่ครูไม่มีเงินนะคะครูเหลือเงินไม่เท่าไหร่นะคะร้อยสองร้อยครูใส่แต่ครูรู้สึกว่าครูมีเงินเยอะอะเวลาเราเดินไปไหนเราซื้อเฉพาะสิ่งที่เราจำเป็น นึกออกปะอันอื่นเลยไม่ซื้ออันอื่นเป็นยังไงคะเวลาคุณไปเดินช้อปปิ้งเดี๋ยวพี่กลับมาเอานะน้องเดี๋ยวพี่กลับมาเอานะน้องเดี๋ยวพี่กลับมาเอานะน้องครูไปเดินตลาดครูอยากได้แล้วครูเดินไปถามเลยราคาเท่าไหร่น้องอ๋อเก้าร้อยเก้าสิบเหรอถูกจังเลย เดี๋ยวพี่กลับมาเอาวันหลังวันนี้เพื่อเอิญพี่รีบจริงๆเปล่าเรามาเดินชี้ให้จักรวาลบอกบอกจักรวาลว่าเนี่ยฉันปรารถนาฉันปรารถนาฉันปรารถนาคุณมีหน้าที่ชี้แคตตาล็อกที่คุณปรารถนาค่ะ เทคนิคการเร่งเร้าเงินค่ะเร่งเร้าเงินเพิ่มด้วยการที่คุณไปชี้สิ่งที่คุณปรารถนาค่ะและบอกเขาว่าเดี๋ยวคุณกลับมาเอาค่ะครูค่ะเข้าไปลองลองนั่งรถเบนซ์ค่ะ ในตอนนั้น ไปนั่งรถเบนซ์ทั้งๆที่มีเงินติดตัวไม่ถึงห้าร้อยบาทค่ะ ในเรื่องจริงแต่เงินในบัญชีเงินในกระเป๋ากูเนี่ยมันเยอะอะในความรู้สึกของเราเฮ้ยเงินในกระเป๋าถืออีกมันเยอะอะในความรู้สึกของเราเดี๋ยวพี่กลับมาเอาน้องเผอิญเลิกพี่ยังไม่ได้เดือนนี้เดี๋ยวพี่กลับมาเอาไม่เกินอีกสามเดือนพี่พี่กลับมาออกค่ะปรากฏว่าครูออกจริงๆค่ะ ออกรถเบนซ์จริงๆค่ะเงินสด เห็นเปล่าเห็นเปล่า เทคนิคคือคุณต้องกล้าค่ะกล้าที่จะไปประกาศว่าคุณจะเอาอะไรบ้างคือหลายคนนะคะอยากได้บ้านเดินไปอุ๊ยเราคงไม่มีวาสนาหมดสิทธิ์ได้บ้าน อยากได้รถอุ๊ยมันจะคู่ควรกับกูหรืออดไม่ได้รถค่ะคุณตาค่ะถือเงินถือทองหอบใส่ลงไปเลยค่ะและ บอกตัวเองว่ากูคู่ควรเดินไปแบบแบบกูมีเงินอะพนักงานดูแลกูแบบ ไปแบบคนมีเงินอะถึงแม้เรื่องจริงมันจะไม่มีแต่คุณห้ามแสดงอาการแบบนั้นให้จักรวาลคุณต้องแสดงอาการว่าคุณมีเรียบร้อยแล้วเว้ยไป กูมีเรียบร้อยแล้ว <laughs> น้องเท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่ ไปซื้อบ้านเหมือนกันบ้านหลังนี้เท่าไหร่คะอ๋อสี่สิบล้านเหรออ๋อโอเคค่ะ สวยคู่ควรมากเลยเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะเพราะเอิญดูไว้หลายหลังเลยเออมีที่แพงมากกว่านี้ไหมคะสี่สิบถึงห้าสิบล้านหรือว่าหกสิบเจ็ดสิบล้านนึกออกว่า เราต้องรู้สึกมันค่ะ เวลาเราเจอ ขายคฤหาสน์หรือรถหรูคุณต้องกล้ากรอกอีเมลค่ะกรอกให้เขาติดต่อกับ กับคุณหามาเข้าใจว่ากลับมาหาคุณอะให้เขากล้าติดต่อคุณกลับมาว่าเออขอนัดมาดูโครงการ อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวพี่เข้าไปดูเผอิญช่วงนี้พี่อยู่ต่างประเทศ เดี๋ยวพี่สะดวกพี่เข้าไปดูโอ้โหมันฟินมากครูจาทำแบบนั้นนะคะได้คฤหาสน์เลย นึกออกปะ ครูไม่เคยรู้สึกว่าเงินในกระเป๋าครูมีเท่าไหร่เว้ยแต่ครูรู้สึกว่ามันมีมากเหมือนที่ครูใส่ลงไปนั่นแหละครูใส่เท่าไหร่แม่งก็มีเท่านั้นและคีย์สำคัญมากๆค่ะตอนที่คุณใส่บัตร เอ ที เอ็ม ลงไปคุณต้องรู้สึกไปเลยว่าเงินในบัญชีคุณมีเท่าไหร่ ไม่ใช่รู้สึกว่าอันนี้ก็ศูนย์อันนี้ก็ศูนย์ no ครูสิตาไม่ทำค่ะอุ้ยอันนี้ก็เต็มอันนี้ก็ล้นอันนี้เจ็ดหลักแปดหลักเก้าหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้าหลักรู้สึกไปเลยตอนใส่บัตรพับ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 แต่ละใบเงินกูกดแบบ ไม่ยั้งแบบไม่อั้น นึกออกปะ เทคนิคต่อมาค่ะการเรียกเงินให้ได้มากๆค่ะเมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องจับจ่ายใช้สอยสมมติคุณจะไปซื้อเสื้อผ้า สามพัน บาท เวลาคุณจะจ่ายเงินออกไปอ่ะในนี้ถือ หกพัน อ่ะ หกพัน บาทเวลาคุณจะจ่ายเงินตอนคุณควักออกค่ะความรู้สึกของคุณค่ะคุณรู้สึกเลยว่าคุณกำลังอุปถัมภ์โลกอย่ารู้สึกว่าเวรแล้วกู หกพัน แล้วกูหมดแล้วคุณต้องเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านคุณอย่ารู้สึกว่าโอ้ยใจหาเงินกูหมดไม่คุณต้องบอกว่ากูจ่ายไปเพื่ออุปถัมภ์โลก จ่ายไปเพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้เพราะกูได้มาเยอะแล้ว ยิ่งจ่ายไปไหลกลับเข้ามาเป็นล้านล้านเท่านั่นคือสิ่งที่ครูพูดค่ะครูไม่เคยจ่ายเงินแล้วแบบจ่ายเฉยๆ หรือจ่ายแล้วเฮ้อมันจะไม่ได้ไหมเฮ้อมันจะหมดหรือเปล่าเพราะอดีตตอนเราติดหนี้เราคิดแบบนี้เงินแม่งเลยหมด นึกออกปะ ตอนจ่ายไปรู้สึกเลยว่าเฮ้ยกูกำลังช่วยเหลือคนอ่ะคนนี้เขาขายข้าวแกงอยู่คุณไปซื้อข้าวแกงคุณควักมาซื้อห้าสิบบาทคุณอธิษฐานจิตเลยค่ะบุญที่ข้าพเจ้าได้ช่วยเหลือผู้คนให้เกิดสัมมาอาชีพด้านดีขอผลบุญนี้สะท้อนกับข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้ามีเงินทองไหลมาเทมาเจ็ดหลักแปดหลักทุกวี่ทุกวันทุกวันทุกคืนทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันได้หมด เห็นไหมแทนที่คุณจะปล่อยพลังงานการซื้อของปกติทำไมคุณไม่ใช้พลังงานล่ะ ในเมื่อคุณก็ใช้อยู่แล้วแต่จะไปใช้ด้านลบๆทำไมจะไปคิดว่าป้านี้เขาทำแกงสะอาดหรือเปล่าไม่ซีเรียสค่ะเหมาไปเลยค่ะบางร้านค่ะครูสิตาเดินไป ตอนนี้เรามีถูกไหมคุณป้าขายข้าวแกงป้าถ้าเหมาทั้งร้านเท่าไหร่เหมาอะเหมาหมดเลยอะเท่าไหร่สามพันสามพันปั๊บครูจ่ายเงินป้าเลยป้าป้าเรียกคนมากินฟรี บอกหนูเลี้ยง แต่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะเราจ่ายเงินเสร็จเราไป ให้ป้าเลยสามพันเหมาสะใจไหม เห็นป่ะแต่มันเกิดจากการที่ครูโปรแกรมมาก่อนไง มันเกิดจากการที่ครูทำแบบนี้มาก่อนไง เราทำจนมันเป็นเนื้อเดียวกันจนมันไม่รู้อะไรเรื่องจริงเรื่องเรื่องหลอกแล้วเราเราหลอนจิตด้านดีจนจิตมันเชื่องอะเราหลอนจิตจนจิตมันเชื่องอะเข้าใจป่ะครูไม่ได้จ่ายไปโอ้ใจหายแล้วเสียดายเงินจังเลยไม่ เฮ้ยจ่ายกลับไปเพื่อไหลเข้ามาอีกเป็นล้านล้านเท่า กลับมาเจ็ดหลักแปดหลักนะลูกเห็นป่ะ หลายคนพลาดตรงนี้ค่ะทุกครั้งที่คุณจ่ายเงินแล้วคุณมีอาการสลดหดหู่นั่นหมายความว่าคุณกำลังดึงดูดเงินขาดแคลนเข้ามาหาคุณเงินที่มีอยู่ในตัวคุณจะหมดค่ะอุ้ยยังไม่ได้จ่ายค่าบ้านเลย เครียดจังเลย ภาษาทางการเงินแย่ไหมคะแย่นั่นจะเป็นเหตุผลที่หาเงินเท่าไหร่ก็หมด หาเงินได้ใช้หมดเลยนั่นคุณใส่ภาษาทางการเงินผิดคุณต้องพูดถึงการเงินดีๆเท่านั้น อ่ะ กระเป๋าสตางค์นะเคลียร์เรียบร้อยค่ะเมื่อเราได้กระเป๋าสตางค์เรียบร้อยแล้วเราใส่โปรแกรมเรารู้แล้วเวลาควักควักยังไงค่ะเวลาใส่กระเป๋าใบใหญ่คุณก็ต้องพูดอีกค่ะ คุณก็ต้องพูดอีกค่ะคุณใส่เข้าไปปั๊บนี่ กอบโกยทรัพย์นะลูกมั่งมีทวีคูณนะลูกดึงดูดไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางนะลูกเงินทุกสกุลไหลแล้วไหลอีกไหลซ้ำไหลซ้อนกินจนท้องแตกเลยและเทคนิคที่ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ติดตามครูคงจะรู้ค่ะครูตาไม่เคยรูดซิปปิด ครูตาไม่เคยรูดซิปปิดไม่ว่าจะในนี้จะเป็นเงินเท่าไหร่ไม่เคยรูดซิปปิด หุยมัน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 ไอ้นี่หรือเปล่าแต่สำหรับครูค่ะครูบอกตัวเองว่าครูเป็นคนโชคดี ดังนั้นทุกๆที่ที่ที่ครูไปครูใส่ทองใส่อะไรเต็มตัวครูไม่เคยเจอมิจฉาชีพเพราะครูไม่เคยมองหามิจฉาชีพ ครูไม่เคยเจอสิ่งไม่ดีเพราะครูบอกว่าครูคือคนโชคดี ครูไม่เคยเจอเรื่องราวไม่ดีเพราะครูบอกครูคือซูเปอร์ วี ไอ พี ของจักรวาลทุกทุกที่ที่ครูเดินไปค่ะครูไม่เคยปิดกระเป๋าเลยถ้าใครรู้ทำไมต้องเปิดก็ครูเปิดรับทรัพย์ มันเป็นเคล็ดของครูเองสไตล์ครูสิตาคุณจะปิดไม่ปิดเรื่องของคุณแต่ครูสิตาเปิด จริงไม่จริง จริงไหม
จริงค่ะ
ครูสิตาเปิดซิปทั่วโลกไปไหนไม่ไม่เคยปิดซิปเลยทำไมเอ้าสำหรับครูค่ะอย่างที่ครูบอกค่ะสัญลักษณ์กระเป๋าครูคือกระเป๋าโกยทรัพย์กระเป๋าดักทรัพย์ถ้าครูปิดก็เหมือนสมมติถ้าเขาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่กินเงินเป็นอาหารถ้าครูปิดปากเขาเขาก็กินเงินไม่ได้ในความรู้สึกของครู ครูเปิดใบใหญ่ค่ะใบเล็กครูปิดเห็นไหม ลูกโกยแม่ดักเห็นไหมนั่นคือสิ่งที่ครูโปรแกรม ครูไม่เคยปิดกระเป๋าสตางค์และครูไม่กลัวมิจฉาชีพค่ะและครูก็ไม่เคยเจอด้วย เพราะครูคิดดีคิดบวกเพราะครูรู้ว่าครูครูคือคนดีเพราะครูครูรู้ว่าครูคือซูเปอร์ วี ไอ พี ของจักรวาลดังนั้นครูไปตรงไหนครูได้รับการบริการอย่างดีที่สุดค่ะ ครูเข้าช็อปอะไรครูก็ถือโกยทรัพย์ไปดักทรัพย์ไปเวลาครูจ่ายเงินครูก็ happy แล้วเงินมันก็ไหลกลับมาค่ะ ถามลูกศิษย์ครูได้ค่ะตอนไปเวียดนามครูซื้ออ่ะเกือกม้าชาแนลไปเท่าไหร่และครูไปครูก็ได้คืนค่ะ เห็นป่ะเพราะตอนครูจ่ายเงินครูโปรแกรมไง เพราะครูรู้ว่าลูกครูค่ะเขาเปิดรับทรัพย์อยู่แม้เขาไม่ได้เดินมากับเราค่ะแต่เราอยู่ในห้องเราเปิดเขาอ้าปากไว้ เดี๋ยวเขากินทรัพย์มาให้เราเองเห็นป่ะ มันคือสัญลักษณ์กำกับจิตมันคือการเรียกความเฮงให้กับตัวคุณเองคุณจะเชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณครูสิตาสอนฟรีมันคือสไตล์ครูสิตา นึกออกว่ามันไม่ใช่สไตล์คนอื่นแต่มันสไตล์ครูสิตาเนี่ยเปิดเผยเทคนิคส่วนตัวทำไมครูสิตาถึงดึงดูดยอดเยอะมากยังไม่ได้จ้างดารายังไม่ได้โฆษณาเลยธุรกิจ ที เอส ดับเบิลยู เดือนแรกห้าสิบล้าน เปิดกระเป๋าตลอดค่ะ กระเป๋าโกยทรัพย์ครูทุกใบนะคะอยู่ตัวอย่างที่เขาให้มาครูเปิดปากหมดไม่มีใบไหนที่ครูปิดปากเลย ครูเปิดทุกใบ ทำไมคะเอ้าก็เขาโกยทรัพย์ให้ครูไง เห็นป่ะครูไม่เห็นต้องทำอะไรเลยครูเชื่ออย่างเดียวว่าลูกครูเก่งครูรู้ว่ากระเป๋าของครูทำงานให้ครูเห็นไหม ครูไม่ได้เป็นทาสของเงิน แต่ครูเป็นนายเหนือเงิน เงินทุกสกุลต่างไหลมาเทมาหาครูเพราะครูเป็นคนดีเพราะครูร่าเริงเบิกบานเพราะครูกตัญญูรู้คุณเพราะครูละลิกละลีเพราะครูแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนเพราะครูทำงานส่งจักรวาลจักรวาลติดหนี้ครูเป็นล้านล้านปี เห็นปะนี่คือเทคนิคที่ครูทำแล้วประสบความสำเร็จค่ะดึงดูดเงินได้ครูขาวันนี้หนูไม่มีเงินเลยอ่ะหนูจะรู้สึกแบบครูได้อย่างไรรู้สึกไปก่อนเดี๋ยวความจริงตามมาเพราะวันที่ครูติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทครูก็รู้สึกไปก่อนค่ะความรู้สึกมันฟรีมะ ความรู้สึกมันฟรีมั้งมึงมันไม่ได้ลงทุนถ้ากับอีแค่รู้สึกมึงยังทำไม่ได้แล้วแต่มึงเลย นอนคอยวาสนาต่อไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้ตายมึงก็ไม่รวยมึงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์โทรแต่มึงไม่ยอมเปลี่ยนสันดานมึงอ้างว่ามึงทำไม่ได้ไม่จริงหรอกอีลำยองไม่จริงหรอกอีลำเจียก มึงไม่ทำ ถ้ามึงอยากรวยจริงๆกูบอกทางรอดมึงก็ทำถ้ามึงไม่อยากรอดมึงก็ไม่ต้องทำ ของฟรี ไปดูคลิปสิมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันการันตีพวกดึงดูดเงินไม่ได้คือมึงบวกไม่ขาด ความพยายามต่ำแต่ความอยากสูง จบละลิละลีเบิกบานขอบคุณทุกสรรพสิ่งยังขอบคุณไม่ได้เลยกูไม่เคยเห็นมึงเม้นเลยอีพวกแบบปัญหาเยอะกูไม่เคยเห็นมึงเม้นขอบคุณเลย อีพวกปัญหามากกูไม่เคยเห็นมึงตอบโต้กูเลยแต่มึงอยากจะถามคำถามทางลัดส่วนตัวขอโทษนะคะเคลียร์อารมณ์ก่อนเคลียร์ ยังเคลียร์ไม่ได้ทำใจค่ะอีลำยองอยู่ที่เดิมไม่มีใครช่วยมึงได้หรอก เปลี่ยนผัวเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนทุกอย่างแต่ไม่เปลี่ยนสันดานตัวเองทำใจค่ะ ชัดเจนไหมคะดังนั้นความรู้สึกแม่งฟรีทำ นี่คือสุดยอดคลิปพิเศษจากครูสิตาค่ะเอาไว้เรียกเงินกันรับรองว่าเงินเข้าเป้าแตกค่ะเวลาเงินเข้าทำอย่างไรคะครูขาปิดท้ายค่ะทุกครั้งที่เงินเข้าจะเป็น เอส เอ็ม เอส ทางการเงินหรือคนมายื่นเงินให้กับคุณคุณต้องรู้สึกเลยว่า สมมตินะเขายื่นมา สองพัน คุณอย่ารู้สึกว่า สองพัน คุณรู้สึกไปเลย สองแสนสองล้าน รับเงินเข้ามา เอส เอ็ม เอส เด้งเข้าสองร้อยคุณบอกตัวเองเลย ยี่สิบล้าน คุณจะรู้สึกแบบไหนคุณรู้สึกมันไปเลยค่ะในวันที่ครูเริ่มต้นครูก็รู้สึกถึงเงินล้านก่อน ถึงร้อยล้านก่อนแล้วครูก็ได้มาจริงในเจ็ดเดือนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะแต่มันคือเทคนิคที่ครูฝึกฝนมากกว่าคุณครูทำมากกว่าคุณครูร่าเริงมากกว่าคุณครูบวกขาดมากกว่าคุณครูทำทั้งวันทั้งคืนมากกว่าคุณครูไม่เอาเวลาไปคุยเสาะหลอกแสะแหละเสียเวลา ครูเอาเวลามาโปรแกรมตัวเอง ดังนั้นคลิปนี้ดีมีประโยชน์มากค่ะ บันทึกไว้สำหรับใครที่อยากเรียกเงินเข้ากระเป๋า ตามหลักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด Law of Universe ค่ะ กฎแห่งแรงดึงดูดที่คนบนโลกนี้รู้แค่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมเศรษฐีถึงโคตรรวย เพราะเขารู้ว่าเขามีสัมผัสไมดาสค่ะ คือจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ เพราะเขารู้ว่าเขาคือนายเหนือเงินค่ะ เพราะเขารู้ว่าเขาคือคนที่โชคดีค่ะ เพราะเขารู้ว่าเขาคือผู้ที่กุมเศรษฐกิจค่ะ เพราะเขารู้ว่าเขามีแต่ดวงขึ้นตลอด เขารู้ว่าเขากุมเศรษฐกิจขาขึ้นค่ะ เขารู้ว่าเขาเงินทองรักเขาอะ และเขามีภาษาทางการเงินที่ยอดเยี่ยมค่ะ เช่นเงินหาง่าย โอ๊ยแป๊บเดียวก็หาได้แล้ว แต่คนที่ยากจนลำบากมีภาษาทางการเงินที่ยากมาก และดีค่ะ เงินดีๆจึงไม่เข้าหาคุณ เงินเร็วๆเข้าหาแป๊บเดียวก็หมดค่ะ เงินที่ได้มาจากความชั่วทุกรูปแบบไม่อยู่กับคุณนานแน่นอนค่ะ รับประกัน คุณจะคดโกงทรยศอะไรแล้วแต่ค่ะ คุณจะต้องชดใช้ค่ะ กฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งกรรม กฎแห่งแรงดึงดูดมีกฎย่อยคือกฎแห่งกรรมด้วย การกระทำที่คุณได้ทำไว้ คุณจะคดโกงใครที่ผายปลายป่วงทางผลลัพธ์แน่นอน ดังนั้นเลือกที่จะเป็นคนดีค่ะ เลือกที่จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานค่ะ เลือกที่จะมีความสุขในทุกๆวันค่ะ และความมั่งคั่งมันจะเข้ามาหาคุณค่ะ แล้วคืนนี้เจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่ที่หน้าเพจครูสิตาวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ Love you.